ถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอายก็ฟังเอิ้นถาม อีน้องคนงามมีผัวหรือยังจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกท่านณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา กับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักยิ่ง ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ มิติแห่งความประทับใจที่สมาคมหลีดโจ๊กทั่วฟ้าเมืองไทย ให้การต้อนรับ นั่งอยู่บนบัลลังก์ใจเป็นเวลานานแสนนาน ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ งานวิทย์งานวัด บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล งานจัดงานหา ที่พวกเขาสัญญาไว้จะมาพบปะแฟนๆหากวันใดว่างเว้นจากการแสดง พวกเขาเหล่านี้ก็ได้อ่านหนังสือทบทวนความรู้ตำรับตำราแทบล้มประดาตาย จะให้ฮาเหมือนคณะอื่นนั้นคงเป็นไปไม่ได้ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอจูงมือท่านผู้มีเกียรติ พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงหลีดโจ๊กของคณะ วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ ก่อนอื่น มันร้อนเกินผมขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะครับ
นับตลอดนับ นับตลอดนับ นับไปนับ ตำรวจจัดแถว หลีดพร้อม หลีดพร้อมพร้อม หลีดพร้อมพร้อมพร้อม ไก่จ๋าพร้อม ไก่จ๋า3 4มาลี set up มาลีพร้อม พร้อม มาลีพร้อมพร้อมเฮ้ย ทำให้มันดีหน่อยเราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เอาให้ไงวะพร้อมมาลีพร้อม
พร้อม
มาลีพร้อม มาลีพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม มาลีพร้อม มาลี3 4 หมดจัดแถว
โวโวอยู่ใสโวโวอยู่ใสเฮ้ย ขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ย จะแม่นมีแฮงเลย
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรไม่ต้องสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยังปวดใจ ไปไหนสักที เธอไม่รักก็ ปล่อยกันไป หยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ ปล่อยกันไป
ทั้งหมดจัดแถว นับตลอดหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เฮ้ย มีหาย
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังมาพอถ้าจับได้พอถ้าจับได้มันแต่ไม่ตายเลี้ยงมา3 ปีมันน่ารักดีมันน่ารักนักนะตั้งชื่อมันว่าตั้งชื่อมันว่ามีพ่องพ่องเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังมามันตัวไม่ใหญ่มันตัวไม่ใหญ่คนดำดำคนมันสะอาดคนมันสะอาดน่าลูบคลำหนูชอบขยำหนูชอบขยำหนูชอบขยำมี
โว้เหนื่อยไหม วอเมื่อยไหม? ไม่เมื่อย เอ้า เหนื่อยเราไม่เหนื่อย ยก หมด จัดแถว หลีดโจ๊ก หลีดโจ๊ก ตาม เตะ พวกเรา หลีดโจ๊ก คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ขอขอบคุณครับ หลีดโจ๊ก หลีดโจ๊ก ทั้งหมด เลิกแถว หลีดโจ๊ก หลีดโจ๊ก แถวตรง ขวาหัน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ